สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไปร้านค้านำกันค่ะ หนูสิไปร้านนั่นขายของเนาะค่ะ ไปซื้อกระดาษทิชชู่เนาะค่ะ ไปซื้อสเปรย์ห้องน้ำเนี่ยค่ะ ซื้อของเข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องย่างไปนำกัน ตอนนี้ก็บรรยากาศมี หิมะหล่นลงยามเช้าเนาะค่ะ ก็สิอาจย่างบ่ค่อยสะดวกสบายเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหลังบ้านหนูเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิย่างไป ตรงถนนใหญ่เนาะค่ะ บูสตาโร เป็นไงค่ะพี่น้อง ดูวุ่นวายบ่ค่ะ เบิ่งวุ่นวายบ่ค่ะ ออกมาถนนใหญ่ เข้าไปนี่ก็สิเป็นบ้านเนาะค่ะพี่น้อง บ้านอยู่ข้างหลังอีกจักหน่อย อันนี้ก็สิเป็นเส้นถนนใหญ่เนาะค่ะ อันโรงเรียนน้องอาตุสิอยู่นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตึกนี่เนาะค่ะ อยู่ชุมชนเลยเนาะค่ะ อาจสิอันตรายเนาะค่ะพี่น้อง อย่าคิดว่าอยู่ในชุมชนหรือว่าอยู่ในเมืองนี่สิบ่อันตรายเนาะค่ะ สามารถเกิดการก่อการร้ายได้เนาะค่ะ ที่รัสเซียมีเยอะมากมายเนาะค่ะ นี่ค่ะโรงเรียนน้องอาตุ ปีที่แล้วก็มีการก่อการร้ายเนาะค่ะพี่น้อง อันนักเรียนเอาปืนมายิงกัน เอาปืนมายิงคนอยู่ในโรงเรียนนะคะตาย9คนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่หม่องใดก็บ่ปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้อง ไปไสมาไสก็ให้เหลียวหน้าเหลียวหลังเนาะค่ะ การที่มารัสเซียบ่ค่อยปลอดภัยปานใดเด้อค่ะพี่น้อง บางหม่องก็ปลอดภัย แต่ว่าเว้าถึงคนรัสเซียเขาก็ปกป้องเด็กน้อยดีเนาะค่ะ เด็กน้อยนี่สิมาอันดับที่1เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกานะคะ รถอาจสิหลายแหน่เป็นเวลาของคนเลิกงานเนาะค่ะ คนหลายคนเลิกงานแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ อีกประมาณ 17 นาฬิกา อีกจักหน่อยประมาณ 17 นาฬิกาน้องอาตุก็สิเลิกโรงเรียนแล้วเนาะค่ะ พ่อกับแม่ก็สิได้ไปรับ พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้องถ้ามาอยู่แบบนี้พี่น้องสิคิดฮอดบ้านบ่ค่ะ คิดฮอดบ้านคือจั่งหนูคิดฮอดบ่ค่ะพี่น้อง สำหรับหนูนี่ คิดฮอดตลอดเวลาค่ะ ถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากจะอยู่เมืองไทยตลอดเด้อค่ะบ่อยากมาอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีลูกมีครอบครัวแล้ว มันก็ต้องจำเป็นเนาะค่ะตัดใจเนาะค่ะ ถ้ามีเวลาหรือว่า โควิดหายแล้วก็จั่งสิได้สามารถกลับไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องย่างไปกับหนูเด้อค่ะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ มีความสวยงามบ้างมีรถลาหลายเนาะค่ะ มีผู้อารักขาอยู่ข้างหลังพร้อมเนาะค่ะ ไปไสมาไสสำบายใจได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วเนาะค่ะ ก็สิมีของให้เลือกซื้อหลายๆอย่างเนาะค่ะ เป็นพวก สมุดดินสอปากกาเนาะค่ะ ของเด็กน้อย มื้อนี้ค่ะก็สิเป็นน้ำจักหน่อยเนาะค่ะ อาจจะดูสกปรกจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นหน้าสโนว์เนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนอยู่นี่แหล้วเนาะค่ะ จากที่เราไปซื้อของเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ทิชชู่สำลีนะคะสำลีด้วยนะคะสำลีน้ำทิชชู่น้ำนะคะ แล้วก็เป๊ปซี่นะคะเป๊ปซี่แล้วก็สปาเกตตี้แล้วก็สเปรย์ห้องน้ำยาสีฟันนะคะ ของใช้ในครัวเรือนนะคะ เพราะว่า ใกล้จะหมดใกล้จะขาดแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อมา ตุนไว้นะคะ เพราะว่าตอนปีใหม่เราจะได้ว่างนะคะ ว่างงานกันค่ะ ไม่ต้องวิ่งไปซื้อของกันอีกเนาะคะ ครับ อืม โอ้ยหลับตาแล้ววะเนี่ย อืมแต่ลูกอืมนอนหลับฝันดีครับ พรุ่งนี้ตื่นเช้าๆนะครับ นอนคนเดียวเด้อ เอาเอาเซ็กซี่เอา ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ จุ๊บนี่